ครูคือผู้ที่มีความสามารถให้คำแนะนำ เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางการเรียน สำหรับนักเรียน หรือนักศึกษาในสถาบันการศึกษาที่จะแบ่งในอับตัวอักษรที่จริง หมายถึงการสอนและถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์รวมถึงการอบรมด้านคุณธรรมและจริยธรรม ครูต้องมีคุณธรรมและจรรยาบรรณในการสอนเพื่อสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ครูควรมีความรู้และความสามารถทางวิชาการ เพื่อพัฒนาตนเองและศิษย์อย่างต่อเนื่อง ครูมีหน้าที่ในการถ่ายทอดวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีให้กับนักเรียน การมีมือมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ ในการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี ครูต้องมีความสามารถในการประเมินผลในการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างถูกต้องการวิจัยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ครูสามารถพัฒนาวิธีการสอนและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียน ครูต้องมีคุณธรรมและจรรยาบรรณในการสอนเพื่อสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ครูควรมีความรู้และความสามารถทางวิชาการ เพื่อพัฒนาตนเองและศิษย์อย่างต่อเนื่อง ครูมีหน้าที่ในการถ่ายทอดวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีให้กับนักเรียน ครูมีหน้าที่ในการถ่ายทอดวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีให้กับนักเรียน การวิจัยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ครูสามารถพัฒนาวิธีการสอนและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียน